โอ้โห พี่น้อง หัวใหญ่ๆ พี่น้อง เข้มข้นขนาดเด้อมื้อนี้ แจ่ว เบิ่ง อยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ เครื่องเน้นๆ ครับพี่น้อง ตำเอง แซ่บๆ ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับผมครับ จ่าเอ๋กินแซ่บนะครับพี่น้อง รายงานตัวกับพี่กับน้องเช่นเก่าเช่นเดิมครับผม มื้อนี้พบพ้อกับพี่น้องกับบรรยากาศตอนบ่ายๆ ครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับผม มื้อนี้จ่าเอ๋ได้ของดีของแซ่บนะครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง มาสู่พี่น้องกินคือเก่าครับผม เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาต้มหอยปังใส่ใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับผม พาพี่น้องมาต้มส้มหอยปังใส่ใบมะขามอ่อนกับเครื่องสมุนไพรครับพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ครับมื้อนี้พี่น้อง มา กระทะใบใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ตั้งลงไป เดี๋ยวใส่เครื่องสมุนไพรลงไปครับพี่น้อง ตะไคร้ครับผม ข่า ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน โอ้ย พี่น้อง เบิ่งครับ น้ำสมุนไพร น้ำใบมะขามพี่น้องออกแล้วครับผม โอ้ย บุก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 ครับพี่น้อง อ่ะ บัดนี้เดี๋ยวเราใส่หอยลงไปครับพี่น้อง เอา รอสัก 2-3 นาทีนะครับพี่น้อง ปากหอยเปิดแล้วก็กินได้เลยครับผม โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง สุกแล้วครับผม ต้มหอยปังใส่ใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง ใส่เครื่องสมุนไพรหอมๆ ครับผม โอ้ย พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ไปพี่น้อง ไปแซ่บๆ กับจ่าเอ๋ครับ บัดนี้ มา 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 ต้มเรียบร้อยนะครับพี่น้อง หอยปังต้มส้มใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง ใส่เครื่องสมุนไพรหอมๆ ครับพี่น้อง มาพร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม รสชาตินี่บ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับผม จ่าเอ๋ตำเองครับพี่น้อง แบบข้นๆ ครับผม น้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บอย่างดีครับผม มาพร้อมด้วยผักกับผักแกล้มนะครับพี่น้อง ได้ในส่วนของหอมสดต่างๆ นะครับ มีทั้งหอมเปรย์ หอมชี หอมสะระแหน่นะครับ หลากหลายหลายอย่างพี่น้อง มา แซ่บๆ กับจ่าเอ๋ครับ หอยปังต้มส้มใบมะขามอ่อนแซ่บๆ ครับพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ครับผม คัดมาอย่างดีพี่น้อง เบิ่งครับผม มา หน่วยแรกแหกหมานพี่น้อง ตัวใหญ่เอฟนี่ละ เบิ่ง ได้บ่พี่น้อง ตัวนี้แรกแหกหมาน อุ้ย ได้บ่เนาะ โอ้ย ขาดพี่น้อง บ่ได้ เอา คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง รสชาติดีครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับพี่น้อง มันจะติดเปรี้ยวมานิดนึงครับพี่น้อง เฮ็ดให้หอยปังนี่รสชาติดีขึ้นครับพี่น้อง อู้ เข้าท่า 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 โอ้โห พี่น้อง เบิ่งครับ หัวใหญ่ๆ พี่น้อง เข้มข้นขนาดเด้อมื้อนี้ แจ่ว เบิ่ง อยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ เครื่องเน้นๆ ครับพี่น้อง ตำเอง แซ่บๆ ครับ พี่น้อง หัวใหญ่แฮงครับ เบิ่ง หน่วยใหญ่ๆ ฉ่ำๆ พี่น้อง พี่น้อง หัวใหญ่แฮงครับ ปึ๊ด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  โอ้โห หัวใหญ่ๆ เอฟพี่น้องเอ้ย โอ้ หัวใหญ่ดีพี่น้อง เบิ่ง อื้อหือ โอ้ เขียวกึดๆ ดีขนาดพี่น้อง โอ้โห ปุ๊ดมา หัวใหญ่ๆ พี่น้อง บ้า ฉ่ำๆ ครับผม อื้อหือ เต็มดีบ่พี่น้อง มันอ้วนหลาย จนเอาออกมาบ่ได้พี่น้อง ได้แต่หัวมัน อื้อหือ ครับ หัวเอฟเปบเลย ตัวนี้หัวใหญ่ผม เป๊ะๆ เลย ปึ๊ด โอ้ย พี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน เฮ้ย ปาด เข้าท่าพี่น้อง เมนูนี่นะครับ หอยปังนะครับพี่น้อง ต้มใส่บักขามอ่อน ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพร ใส่ใบมะกรูดหลายๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ต้มออกมาหอมหวนๆ ครับพี่น้อง กลิ่นสาบหอย กลิ่นคาวหอย บ่มีเลยครับพี่น้อง จั่งซี้ แซ่บหลายนะครับพี่น้อง หอยก็มีแต่ รุ่นนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ นะครับพี่น้อง จนแกะออกมานี่ ได้แต่หัวมันครับพี่น้อง มันอ้วนแฮงนะครับ คัดมาเลยพิเศษ แซ่บนะครับพี่น้อง น้ำจิ้ม ตำเองครับพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน เยี่ยม สุดยอดครับพี่น้อง เอา ก่อนจากกันกะจ่าเอ๋กะขออนุญาตฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องน้อยๆนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับจ่าเอ๋จะมีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง มีหยังมาสู่พี่น้องกิน ติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ